นางงามดังเตรียมแต่งแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังและได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดาคอข่าวและเหล่าบรรดาชาวเน็ตเป็นอย่างมาก พากันเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียว เป็นเรื่องราวของนางงามสาวคนดังที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวของวงการนางงามเลยทีเดียว ที่นางงามสาวคนดัง ตอบตกลงเตรียมแต่งงานอีกคน เป็นอีกหนึ่งสาวงามคนสวยอย่างนิโคลีนพิชาภาลิมศนุกาญจน์ รองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 สาวงามที่หนุ่มสาวหลายคนตกหลุมรักเธอ โดยความสวยมาพร้อมความเก่ง ทำให้มีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศติดตามจำนวนมาก งานปังทุกอย่างลงตัว ล่าสุดก็มีข่าวดีเมื่อสาวนิโคลีนถูกแฟนหนุ่มโปรไฟล์ไม่ธรรมดาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานริมทะเลที่หัวหินแล้วจ้า โดยสาวนิโคลีนได้โพสต์ภาพนาทีขอแต่งงานลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น 0809 2022 A million times Yes I love you and will forever be yours @kantapol.m ในขณะที่แฟนหนุ่มได้โพสต์อินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่า She said yes happiest day of my life 8 September 2022 I love you always and forever will @nicoline.pb ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับแสดงความยินดีจำนวนมาก ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะจ๊ะ